ลองพากย์ป๊อบแบบสุภาพเรียบร้อยเบิ่งแหน่ครับ ป๊อบ
หืม
มึงเว้าม่วนเป็นบ่
นี่หยัง ว่าม่วนจังได๋นี่
พูดเพราะๆนะ
ข้อยก็ว่าม่วนอยู่แล้วนี่แหละปกติแน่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 อย่าเฮ็ดเว้ยหนอ เว้ย
แหน่อย่าสูนแหมล่ะ
เอ้ยเจ้านี่
เว้าม่วนม่วนแหม
ข้อยก็เว้าม่วนปานนี้ตัวข้อยก็เว้าดีปานนี้ตัวเจ้ามากวนให้หยังบัดนี้ฮะเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานไปติล่ะ
เอฟ ซี เพิ่นอยากฟังแบบป๊อบเว้าม่วนม่วนครับ
ฮะ
อิหยังจั่งซี้นะ
ปกติผมก็เว้าม่วนอยู่เดะล่ะครับ
หือ เว้าไป
ปกติผมเว้าม่วนอยู่เดะผมบ่ได้มีปัญหาหยังเดะ
บ่เคยเว้าม่วนจักเที่ยดอกป๊อบ
เอาเขาเว้าบ่ข้อย
คันเว้ายามใดล่ะเถียงแวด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 โลด
โอ้ย ข้อยเว้าบ่ม่วนเป็นลางเที่ย
พู้นน่ะ
ซุเที่ยก็เว้าม่วนตลอดนั่นล่ะ
เฮ้ย คันเที่ยนี้บ่ดักไว้ติหลุดออกมาโลดนี่
อื อื อืมรถหยัง
ไสลองดู อึ
เอ้ยโอ้ยไปห้านี่แม่เออเออเออเอานี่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 
นั่น นั่น <laughs>
กูสิอืม
นั่นหลุดออกมาแล้ว
กวนบ่ได้แล้วนี่นี่ฮะ
<laughs>
บ่ได้จะให้ค่อยเว้าม่วนหรอกมากวนหาที่แตก
ฮ้วย คนมันเว้าม่วนนี่ ถูกกวนปานใดมันก็ต้องเว้าม่วนคือเก่าตั่วเนาะ
ปอบทางเลย ข้อยสิพาเบิ่งเพจปลอมเด้อวิธีสังเกตเจ้าเห็นคลิปนี้บ่เห็นบ่เวลามันเลื่อนมานี่คำว่าปอบมันสะกดด้วยปอปลานี่เห็นบ่แต่อยู่ในไลน์หน้ามันเป็นบ่อใบไม้นี่เห็นบ่อันนี้ละเพจปลอมคันเห็นแบบนี้ละนำมันโลดบัดทีเนี่ย
รอดูคลิปแกล้งตดใส่ป๊อบน่ะค่ะ หาแต่แนวให้ข้อยเฮ็ดเนาะซุมเจ้านี่ ฮึ เอ้อ
อืมห่างเอ้ย
บ่สนใจ ว่าเหม็นตดบ่ หือ ว่าเหม็นตดเลยติ เอ้
อื มอดเด้อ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 อดอดเด้ออดเด้ออดเด้ออดอดเด้อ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 อดอดเด้ออดเด้อโอ้ย
ยมันบ่เหม็นตดเลยวะ ป๊า
โอ้ย
ดเป็นห้วยเขียวเลยวะบู๊ย
โอ้ย
บัก
มาตดใส่กันยังไง
อื้ อ
หืมหืมหืม
บักกอกตั้งหัวมึงเดะนี่
หืมบ่ฉี่ว่าไปฉี่พุ่นมาตดยังเอาอีกวะ
บ่ได้ตดอีหล
ฮะเอาอีกวะหืมีเอาอีกวะเนี่ยหืมเอาอีกวะวะวะแล้ววะแล้ววะแล้วโอ้ย
โอ้ยเนาะ เอ้ย
นี่ยังไม่จับ
โอ้
โอ้ยไป
อื้อ มันเป็นเสียงซื่อซื่อ ฮ้วย มานี่ก่อน
โอ้ยห่านี่แม่
มานี่มานี่ มานี่
อย่ามาจับอย่ามาจับนี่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 
มานี่ มาคุยกันซะก่อน
โอ้
กัดให้หยังแรงแท้หือ
ยโอ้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 ย
โอ้
เข้าใจบ่นี่
อย่ากัดแรงปานนั้น
ยังยังอยากมันอีกฮะ นี่
เอ้ยเอ๊ะ
เศร้า
เอ๊ะ
โอ้ย
อย่ากัดแรง
ตอนที่แตกวะ
มันบ่ได้ตด
นี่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 ข่อยเหม็นตดนี่
บักนี่แหม เเสียงมันซื่อซื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮอตอือฮะ ข่อยเหม็นตดแล้วนี่นี่นี่อย่ามาเล่น
จกขี้โผงเลย
อย่ามาจกปุ้งโอ้ยดอก เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยบักกอกสินำหัวมึงเดะ
นี่แม่ โอ้ย
กอกสินำหัวมึงเดะ
ยัง
กอกสินำ
ยังยังยังบ่เศร้าอีกยังบ่เศร้าอีกยังบ่เศร้าอีก
หัวมึงเดะนี่ กอกลงนี่
ยังบ่เศร้าอีกอย่ามาเฮ็ดโอ้ยโอ้ย
ค่อยค่อยค่อย